สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมหลังจากการอัปเดตตอนเอ่อเมื่อกลางวันนะแล้วก็มาเปิดเซิร์ฟตอนประมาณหกโมงเย็นนะมาเดี๋ยวเราจะมารวบรวมอันที่เข้าใหม่อันใหม่ที่เข้ามาทั้งหมดในเกมนะก็หนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของตัวละครใหม่อย่างตัวละครดาคิร่างผมขาวนะนี่ก็คือจะเป็นร่างที่เอ่อรวบรวมโอบิทั้งหมดในย่านเริงรมย์มาไว้ที่ตัวมันเองนะนี่จะกลายเป็นร่างผมขาวตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวละคร อ่า ดี พี เอส Damage ตัวใหม่นะ เป็นตัวอ่าบอกเลยว่าเป็นตัวละคร meta ณ ปัจจุบันเลยผมว่าเนี่ยตั้งแต่ดาคิเข้ามาเนี่ยเป็น meta แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะ ผมว่า meta ยิ่งกว่าโอบาไนอีกนะนี่ ผมว่าน่าจะยิ่งกว่าโอบาไนนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครอ่าอสูรด้วยนะ แล้วก็ damage อะไรพวกเนี้ยค่อนข้างแรงพอสมควรนะ แต่ว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้มาลงรายละเอียดตรงดาคิเดี๋ยวเราค่อยไปลงในคลิปหน้าๆแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการสุ่มทางด้านของตั๋วแดงเพื่อหาตัวละครอาคาสะกันนั่นเองนะ อ่า ก็ก่อนจะไปชมคลิปนะ ก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผม โอเค มา อ่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของดาคิก่อน ดาคิเนี่ยผมคาดว่าน่าจะมาพรุ่งนี้นะ เพราะว่าหลายๆกิจกรรมเนี่ยมันหมด เอ่อ มันหมดพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงพอดี ก็ดาคิน่าจะมาให้สุ่มพรุ่งนี้เป็นทางด้านของตั๋วฟ้าก่อน เป็นทางด้านของตั๋วฟ้าก่อน Elite Summon Ticket จะเป็นตั๋วฟ้าก่อน แล้วก็พอหมดตั๋วฟ้าเสร็จไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นทางด้านของตั๋วน้ำตาลเข้ามาให้สุ่มต่อ อ่า ไม่แน่ใจว่ามันมาต่อกันเลยไหมนะ นั่นแหละ ประมาณนั้นก็รอชมเอาละกันนะ มาเนื้อหาวันนี้ก็คือนี่อากาสะเข้าตู้ตั๋วแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ ใช้ แปดสิบ เหรียญในการแลกนะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้แหละว่า แปดสิบ เหรียญนะ เออแม่งก็มา แปดสิบ เหรียญจริงๆนะ เพราะว่า อ่า ตัวละครใหม่ที่เข้ามาอย่างอากาสะเนี่ยมันต้องมากกว่าตัวเก่าอ่ะประมาณ สิบ เหรียญ ก็ แปดสิบ เหรียญอย่างที่ผมเคยพูดไว้นั่นแหละ ส่วนพวกตัวละคร เอ่อ ฝั่ง ฝั่งคนเนี่ยก็จะอยู่แค่ หกสิบ ห้าสิบห้า นะ แต่ว่าอากาสะนี้ค่อนข้างแพงพอสมควร เดี๋ยวผมขอดูตั๋วธรรมดาก่อน อืม อ่า อันนี้ก็เข้าด้วย อ่ะ โอเค มา อันนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำการเปิดไปทางด้านของตั๋วอสูรก่อน สี่ร้อย ใบนะ ซึ่ง เอ่อ ผมจะแยกเป็น สาม อันแล้วกันนะ อสูรเนี่ยขอ สองร้อย แล้วก็เป็นน้ำกับไฟอย่างละร้อยนะ เพราะว่าทางด้านของตัวละครเนี่ย ผมยังต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำตัวอื่นอีก อย่าง เอ่อ ตัวที่ผมอยากได้เนี่ยจะเป็นทางด้านของกิยู กิยูน่าจะเข้า น่าจะเข้าแล้วปะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ลืม น่าจะเข้าแล้วนะ เอ่อ อ่า อ่า กิยูเสาหลักเข้าแล้ว กิยูเสาหลักผมก็อยากจะปั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะเปิดตัวน้ำเพื่อเอากิยูกับทางด้านของชิโนบุ แล้วก็ธาตุไฟเนี่ยผมอยากได้เป็นทางด้านของเรงโงคุแทงนะ แล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยเอามาไว้อัพตัวนะ เพราะว่าทรัพยากรของเนี่ยค่อนข้างมีน้อยพอสมควรนะ ส่วนธาตุลมเนี่ยจะไม่เปิดนะ เพราะว่าตัวละครธาตุลมผมไม่ค่อยมีตัวไหนเล่นอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะขอเปิดเป็นอสูรสองร้อยไฟหนึ่งร้อยแล้วก็น้ำอีกหนึ่งร้อยแล้วกันนะ ประมาณนี้ มาเริ่มการจากธาตุน้ำก่อนแล้วกัน จัดไปป้าบเขาให้ โอเคเอ่อซาปิโตะร่างธรรมดา จัดไป โอเค เกลือ จัดไป เกลือ จัดไป เกลือ จัดไป โอเค เฮ้ย เกลือหนักมาก จัดไปอีก โอเค จัดไปอีก ปั๊บ ซาปิโตะร่างนี้ก็ธรรมดา อ่ะ จัดไปอีก โอเค จัดไปอีก ปั๊บ ครั้งสุดท้าย ปั๊บ โอเค สรุปก็คือร้อยใบแม่งไม่ได้เลยเลยนะ ได้แต่ตัวกากๆนะ ตัวละครธรรมดาไม่ออกเลยอะตัวละครดีๆหน่อย อยากได้กิยูอย่างชิโนบุเงี้ยไม่ออกเลย โอเค มาทางด้านของอ่าธาตุไฟจัดไปสิบ เลน damage ก็เอามาไว้กินได้อยู่อะ จะไป อยากได้เลนแท้งอะเลนแท้งหรือไม่ก็มิสซิริก็ได้สองตัว มาหนึ่งสองสามปั๊บ เออ นี่ต้องอย่างนี้สิ มาไปอีกปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ไปอีกปั๊บ ไป อ่าทันจิโร่โอเคเอามากิน ไปอีก โอเคแล้วก็ไปอีก เออ ได้อยู่ เออ ตู้ธาตุตู้ธาตุไฟได้อยู่นะ ได้มิสซิริกับอ่าเลนแท้งมาอย่างละตัว โอเคได้อยู่ มิสซิรินี่น่าจะขึ้น น่าจะขึ้นดาวลุงได้แล้วนะ น่า น่าจะ น่าจะพอละ มาสิบครั้งสุดท้าย ปั๊บ โอเค เดี๋ยวผมขอดูมิสซิริแป๊บหนึ่งนะ มิสซิริผมน่าจะ อ่ะมันต้องไปอยู่ในอันนี้ก่อนดีกว่า อ่าโอเคได้มิสซิริกับเลนอ่าเลนแท้งมาอย่างละตัวเนาะ มิสซิริขาดตัวหนึ่งพอดีโอเคได้ แล้วก็เลนแท้งเลนแท้งมันต้องใช้เป็นเอ่อต้องใช้หมดสามตัวผมมีหนึ่งตัวรวมกันได้หนึ่งตัวเป็นสองตัวขาดตัวหนึ่งโอเคไม่เป็นไรมา จะเป็นอ่าทางด้านของอสูรสองร้อยใบนะ มาต้องออกสักอันแหละแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้อีกเนี่ยสองหมื่นกว่าแต้มมาหนึ่งสองสามปั๊บขออากาศาสักตัว ไป ไปต่อ ขอขอ เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่ง สักหลายๆตัวเลยก็ได้นะหลายๆตัวเลยก็ได้ <laughs> โอเคไป แล้วก็ไป ไปอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่องเข้าอีก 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 ต่อเนื่องเข้าไปอีก โห โอเคหมดไปร้อยหมดไปร้อยสิบใบละจะไปอีก จะไปอีก จะไป จะไปเฮ้ยมึงเอาเข้าตู้จริงปะเนี่ยไม่เห็นจะออกอะไรเลย จะไปอีก เอาไปอีก เอาไปอีก โอเค สรุปก็คือแม่งไม่ออกอะไรเลยนะ เอ้ย มันเอาเข้าตู้จริงปะเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับพวกตัวอื่นๆนะ แต่ว่า เหรียญระยำตำบอลมากเลย เอ้ย ตัวละคร เอ เอส อาร์ ไม่ได้เลยนะ โอเคมา เดี๋ยวมาเปิดนี่อีก สามหมื่น แต้ม อ่า สามหมื่นสองพัน เอาเป็นอสูรล้วนๆเลย จะไป เอ็นมุร่างธรรมดา ลุย อ่า ลุย ลุย เอ็นมุ อ่า โอเค เอ็นมุร่าง เอ เอส อาร์ หนึ่งตัว จะอีก จะอีก เอ้ย กิทาโร่ กิทาโร่นี่แม่งมีเยอะมากเลย ตอนนี้ได้สองดาวลุงแล้ว ขอเป็นตัวอื่นอะ ไม่อยากได้กิทาโร่แล้ว กิทาโร่แม่งเยอะเกิน จะอีก ลุย จะอีก อยากได้อาคาสะ อาคาสะ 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 เอาหมดเกลี้ยง อ่า สรุปแล้วอาคาสะไม่ออกเลยนะ สักตัวนะ โอ้โห โคตรแย่เลยว่ะ อ่ะ เปิดไปก่อน ป๊าบก็ให้ มหาศาลมาก โอเค ตัวละครเต็ม เอ่อ เดี๋ยวขอไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาขออัพพวกนี้ก่อน โอเค เอ่อ ตัวละครที่เราได้มา กิวทาโร่ กิวทาโร่มีกี่ตัวแล้วเนี่ย สามสี่ตัว ขึ้นสองดาวได้แล้ว แล้วก็น่าจะขายสักสองตัวมั้ง น่าจะขึ้น น่าจะขายอีกสองตัวขึ้นเป็นสามดาวได้ แล้วก็เอ็นมุเราได้มาก็ยังไม่ได้อัพนะ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาแลกอากาสะขาดสองตัวเนาะ มา อืม อาคาสะแลกสองตัวก่อน แต้มมีอยู่ห้าร้อยกว่านะ เดี๋ยวนะ ถัดไปมันต้องใช้ห้าตัว เจ็ดตัว โอเค อ่ะ พออยู่ เดี๋ยวผมขอ เอ่อ แลกอาคาสะก่อน เดี๋ยวเราทำอาคาสะก่อน แล้วก็ขึ้น วันนี้ขึ้นสามดาวลุ้งเลย เพราะตอนนี้ของทรัพยากรผมเอามาค่อนข้างพอดีในการทำสามดาวลุ้ง แต่ว่าสี่ดาวลุ้งเนี่ย เอ่อ เราขาดเป็นทางด้านของหินเหลือง หินเหลืองยังไม่พอ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้เอาสามดาวลุ้งก่อน อืม อันนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ เรามีหนึ่งดาวลุ้งอยู่ เอ้ย เรามีหนึ่งดาวแดงแล้วนี่หว่า โอเค อาคาสะ แล้วก็จัดไป แล้วก็จัดไป ป๊าบเขาให้ skill ขั้นห้า เอช พี Attack Speed คีเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก เก่งขึ้นอีกเป็นพลังหนึ่งหกหก เอ่อ อันนี้เราเอาเป็นทางด้านของคีแล้วกัน โอเค เป็นหนึ่งหกหก เดี๋ยวเรามาดูพลังก่อน อ่า กิยูหนึ่งห้าห้า อากาสะหนึ่งหกหกนะ แล้วก็ อ๋อ เอาเป็นว่าอากาสะเก่งกว่ากิยูแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอเค อ่ะ ต่อไปขาดอีกห้าตัว แล้วก็หินอีกสามหมื่น สามหมื่น แล้วก็ทำไอ้พวกดาวฟ้าอีกสองตัว น่าจะขาดอีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวค่อย อ่า เดี๋ยวค่อยมาทยอยทำอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่า ของขาดอีกค่อนข้างเยอะ ตอนเนี้ย อ่า อาคาสะเราเนี่ยเราสามารถแลกครบได้แล้ว ต่อไปเราต้องฟาร์มเป็นทางด้านของหินเหลืองนะ เพราะว่าตอนเนี้ย เอ่อ หยกทั้งหมดเนี่ยผมเอาไปใช้กับการประมูลแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้อาวุธฮอลโลผมเนี่ย อันนี้ อ่า เป็นสองดาวแล้ว อาวุธ อ่า ดาวกระจายเนี่ยเป็นสองดาวเนาะ แล้วก็ไทเดนเนี่ยเป็นหนึ่งดาวแล้ว แล้วก็ เอ่อ จะเป็นทางด้านของอาคาสะเนี่ย นี่ อันนี้เป็น tier สิบแล้ว อันนี้คือสุดแล้วนะ ดาบอันนี้คืออัพต่อไม่ได้แล้ว คือสุดแบบสุด ยกเว้นการตีบวกขั้นถัดไปเนี่ย ยกเว้นไอเนี้ย combine เนี่ยไอเนี้ยได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้มาทำรองเท้าอีกอันนึง แล้วก็เนี่ยจะพยายามทำของอาคาสะเนี่ยให้ห้าดาวแดงทั้งหมด แล้วก็เอ่อเบรกเป็นขั้น ที สิบ แล้วก็เป็นเบรกเป็นขั้นที่สองให้หมดทุกอันก่อน ก็คือจะทำอาคาสะก่อน แล้วก็ค่อยไปลงตัวละครอื่นๆนะ อย่างน้อยไอเทมอาคาสะเนี่ย เราสามารถโยกได้ อ่ะ มาเป็นตัวละครอสูร damage เนาะ แล้วก็ดาคิผมขาวเนี่ย ก็จะเป็นร่างของเอ่ออสูร damage เหมือนกัน ถ้าสมมติผมอยากเล่นดาคิ ผมก็จะโอนของอากาสะมาให้ดาคิ แล้วก็โอนของดาคิไปให้อากาสะอะไรได้ประมาณนี้ มันสามารถโยกได้ แล้วก็ เอ่อมีอีกเซตหนึ่งเป็นทางด้านของกีฮาโร่ อันนี้ก็จะมีเป็นอสูรสองอันนี่ ก็ยังสามารถทำต่อได้เพื่อเอาให้กับเป็นอ่าให้ดาคิได้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอเวลาทำอากาสะเป็นสี่ดาวลุ้ง เดี๋ยวค่อยมาทำการรีวิวอากาสะอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้มันยังได้แค่นี้อยู่ เดี๋ยวขออัพพวกนี้ก่อน จะเยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าให้มาย่อยตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตัวละครผมแม่งมีเยอะจัดเลยตอนเนี้ย ดูดิ เราควรย่อยปะ ถ้าเราย่อยเราจะได้หินเหลืองด้วย แล้วเราก็ได้ตัวละครตรงนี้ด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวนี้ผมค่อยมาย่อยเอ่อนอกรอบอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ เอ่อตอนนี้เรามีอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ อันนี้มีอยู่หมื่นสาม สามหมื่นกว่า ปั๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยวเราไปลอง damage อาคาสะกันดีกว่ามา อืม arena กดได้ rank ดีกว่า คนนี้เขาไม่ได้เล่นแล้วนะ หลายๆคนได้เลิกไปแบบเลิกไปเยอะมากนะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะ เอาคนนี้แหละ พลังสี่ล้านสอง มา เดี๋ยวดูกัน อากาสะ ทุบไป โอ้ ล้านหก โอ้ ห้าแสน เฮ้ย ทุบดอกแรกล้านหกนี่แรงจัดเลยนี่ เดี๋ยวต้องรอดู อ่า รอดู ulti ทีนึงนะ อันนี้คือแรงกว่าแต่ก่อนเยอะนะ ปกติเนี่ยกระโดดทุบทีนึงเนี่ยไม่ถึง ไม่ถึง แทบจะไม่ถึงล้านด้วยซ้ำมั้ง อันนี้คือเป็นล้านนี่คือถือว่าแรงมากนะ เดี๋ยวรออัพสุด ผมอยากรออัพสุดแล้วแต่ว่ามันจะสุดขนาดไหน อากาสะ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะจริงๆเนี่ยในเรื่องเนี่ย เอาจริงฝั่งอสูรข้างขึ้นเนี่ย ผม เอ่อ ผมชอบทุกตัวเลยนะของข้างขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กิวทาโร่อย่างเงี้ย ดาคิ เอ่อ อะไรอีกวะ เก็กโกะอย่างเงี้ย ฮังเทงู อากาสะ อ่า โดมะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้นะ ข้างขึ้นที่หนึ่งแล้วลืมชื่อไปแล้ว เอาจริงผมชอบข้างขึ้นหมดเลยนะ มัน ผมว่ามันเท่ดีนะแต่ละตัว เอาจริงแทบจะทุกเรื่องนะ ผมชอบฝั่งพวกตัวโกงมากกว่าพวก พวกพระเอก อืม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกวันพีซอะไรพวกนี้นะ บางคนเขาจะอวยแบบพวกทีมพระเอกเนาะ ส่วนผมอะผมไม่ชอบนู่นอะหนวดดำโดฟามิงโกอะไรพวกเนี้ยเออเป็นแบบพวกตัวโกงอะผมชอบมาก มาดูแบบทำตีมมาแบบได้ dark dark ดีอะ มัวแต่พูดไปนะอาสาซัดดอกเดียวตายไปสามตัวแล้วนี่ มา ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเอาเพชรไปกดเอ่อหินเหลืองมาเยอะๆแล้ว เดี๋ยวต้องหยุดประมูลของกิวไว้สักสักพักก่อน เดี๋ยวทำอากาศะให้ได้สี่ดาวลุ้งก่อน เดี๋ยวค่อยมาประมูลอีกทีหนึ่งโอเค damage ทำไปได้อยู่ที่สิบห้าล้านนะ กิยูทำไปได้แค่สี่ล้านนะ ถือว่าอเนจอนาถมากนะกิยูตอนนี้ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่า เดี๋ยวเผื่อนั้นมันยังไม่สะใจ เดี๋ยวเรามาดูในหอคอยดีกว่า เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บ ในหอคอยน่าจะดุกว่านะ อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ อ่า เจ็ดแปดห้า ไม่แน่ใจว่าคลิปเมื่อวานวันก่อนผมตีถึงชั้นไหนนะ มา ลองดูลองดู เพราะพลังมันขึ้นมาเยอะอยู่นะ ขึ้นมาเป็นแสนแสนอยู่นะ เกหกแสนกว่า ต่อยมาทีนึง เดี๋ยวต้องลองดู อยากเห็นแบบต่อยแบบสิบ stack ดูอะว่ามันจะโดนแรงๆสักเท่าไหร่ สิบ stack แบบติดขี้อะ ผมว่าน่าจะแรงแบบสะใจมาก โอ้ กิยู อ่า ตายแล้วกิยู โดนใบไปยิ่งหงอยเลยอะ อืม ไม่ล้างซีซีด้วย ปั๊บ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  อืม ติดสตันไปอีก ต้องรอทีมเราเลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอเค น่า น่าจะต่ำกว่านะ เนซึโกะน่าจะได้ skill อยู่ โอเค ล้างให้กิยูหน่อย ล้างป่ะ ไม่ล้าง ตายป่ะเนี่ย ตายเลย มา สองล้านเก้า ก็ยังไม่ถึงขั้นแรงมากนะ เพราะ stack มันยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ แต่ทีมเรานี่โดนหนักมากเลย ไม่แต่ว่ามันรู้ ผมรู้สึกว่ามันถึกขึ้นเยอะเลยนะ ปกติมันน่าจะโดนหนักกว่านี้นะ อากาศะ อ่ะ ฮิว ฮิวมา ต่อย ต่อยเข้าไป เตะ เตะเข้าไป เตะ เตะ triple triple <laughs> เตะเข้าไป เดี๋ยวลองรอ ulti ตอน turn เอ่อ ulti รอบสองดู เก้า stack ละ เมื่อกี้เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันเด้งสาม stack จาก passive passive หรือว่าเอา อี เอ็กซ์ ไม่รู้นะ ถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้เพิ่มสาม stack เลย ผมจำไม่ได้ว่า passive หรืออาวุธไม่รู้อะกระโดดต่อยทุบไปหนึ่ง ทุบไปสอง แล้วก็ไล่เตะมาอีกทีนึง โอเค สิบ stack มา กิยูเราไม่ได้โชว์อะไรเลยอะโดนรอบแรกก็โดนใบไปปุ๊บแล้วก็เนี่ยจะตายแล้วเนี่ย โดนลดพลังโจมตีต่างหาก มา ปั๊บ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 ล้านสาม อ่าโอ้ย <laughs> อากาศาแม่งท้ายๆเลยเว้ย ผมว่าอากาศาผมก็ speed เยอะนะแต่ทำไมมันดู มันดู speed ช้าๆหรืออาจจะเพราะว่าเราเจอกับ bot นะ bot แม่ง speed เร็วมากชั้นหลังๆเนี่ยก็คือมันได้เปิดก่อนทั้งทีมอะ bot อะไม่ต้องอะไรมากเลย ไกลละไกลละ เฮ้ยแต่ว่าโอ้โหเวรกรรม <laughs> เฮ้ยต่อยติดโล่ โดนตัวเดียวเน้นๆสองล้านกว่าแล้วก็ติดโล่อีกสองตัว ผมว่าน่าจะไม่ชนะนะ โอเค damage ทำไปได้ที่สิบล้านนะในขณะที่กิยูเราทำไปได้ไม่ถึงสี่ล้านนะเออ เดี๋ยวรอปั้นสุดดูนะว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะสำหรับทางด้านของอากาศานะแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมดาคิเข้าเดี๋ยวเราจะมาทำการอ่าสุ่มอีกทีนึงแต่ว่าถ้ากิจกรรมของดาคิตั๋วฟ้าเข้าผมอาจจะสุ่มแค่อ่าสักร้อยใบแล้วกันร้อยใบตั๋วฟ้านะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปลงกับทางด้านของตั๋วน้ำตาลอีกให้ได้จนถึงแบบดาวลุ้งหรือว่าอาจจะแบบสองสามดาวลุ้งประมาณนั้นนะเพราะว่าดาคิก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมจะปั้นนะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้ได้ค่อนข้างยาวมากอีกตัวหนึ่งนะผมบอกเลยว่าดาคิเนี่ยปั้นแล้วก็ค่อนข้างคุ้มผมว่าคุ้มกว่าโอบาไนอีกแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นตัวอสูรเนาะอาจจะใช้งบในการปั้นสูงขึ้นกว่าโอบาไนอีกหน่อยนึงแล้วกันโอเคก็ก่อนจากการขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม